เดินเล่นกันเหรอคะหนู เดินมาค่ะ อย่าหยุด เดินมาค่ะ ช้าๆค่ะ พี่ภาวินช้าๆน้องเอด้าบอกช้าๆ เอ้ย ล้มทำไมล่ะลูก ยืนขึ้น ค่อยๆค่อยๆด้วย รอน้องด้วยค่ะ
อย่าล้ม อย่าล้มนะ วันนั้นภาวินยืนขึ้นแล้วก็น้องล้มแล้วก็น้องเจ็บกะ
เจ็บเลยใช่ไหมคะ โอเค
ที่บ้านกะ
ที่บ้านน่ะเหรอ
รถป๊าป๊าอยู่ไหน
อีกไกลลูก <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยอีกไกล <laughs> อีกไกล
อยู่ไกลอยู่ไกล ไกล ไกล
ไม่นั่งสิลูก ไม่นั่งสิ
ช้าๆทำไมเดินเร็วจังสิ เดินช้าๆดักสิ จะนั่งดักสิ
คนบ้า เดินมันจะล้มตลอดเวลา <laughs> อาเยเขากำลังไอ้นี่อยู่ เขากำลัง balansera อยู่ น้องเอด้าเขา balansera อยู่ค่ะ เขาไม่ได้ล้มค่ะ Sten อ๋อ แล้วเขาก็สังอ๋อ
เตี้ย
ตาเขาก็ดี
เตี้ย
อ่ะไป
เตี้ย
ใช่ใช่ Sten
เตี้ย
เดินให้มันเต็มเต็มขาหน่อยลูก
เตี้ย เตี้ย เตี้ย
ใช่ค่ะ เห็นอะไรคอยจะแวะหยุดหยิบตลอดอ่ะ ยิ่งเจอดอกไม้ไม่ได้เลย
เตี้ยเตี้ยไอ้ด้าข้างหลังเตี้ย
อ่ะ många stenar många stenar
ตรงนี้มีเตียนะ อัพเตอร์นะ ช้าๆนู่น
ช้าๆเจอโอ้ยรอน้องด้วย
รถป๊าป๊าอยู่นู่น
รอน้องด้วย รอน้องด้วย ช้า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 ๆเอด้าบอกช้าช้าๆ
ช้าๆไปที่รถป๊าป๊าเร็ว
รถป๊าอยู่ไหนด้า
เดี๋ยวมีคน เอารถป๊าป๊าไป
ไอ้โหใครจะมาเอาไป
ไหนรถป๊าอยู่ไหน
อยู่นู่นไง
<laughs> รอน้องก่อน ถ้าไม่ทันให้รอน้องก่อนแป๊บหนึ่ง เขาก็ช้าอยู่แล้วลูกขา ไป เออ
ช้าๆลุง
เออ เออ เออตื่นเต้นเออ
บิน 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 รถป๊าป๊าบิน
ตรงนี้ระวังเจ็บนะ ถ้าล้มเจ็บนะ ดูค่ะ ดูทางหน่อย ดูทางหน่อย ให้น้องลงก่อน โอเค มันไม่เท่ากัน พื้นมันไม่เท่ากัน ช้าๆ น้องบอกช้าๆลูก ช้าๆแล้วค่ะ ช้าๆ Sten เอา många stenar เอา många
เตี้ย มองหน้าเตี้ย น่ะ
Här heter grus grus
กลู
Sten อันเล็กๆเรียกว่า grus
หนึ่ง
Grus
หนึ่ง
Grus
หนึ่ง
ไป
อ่ะเดินขึ้นรถเอด้ารถป๊าป๊าอยู่ไหนเดินขึ้นรถแล้ว
Öppna dörren.
แล้วน่าเดินเล่นแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วกันแล้วเราเดี๋ยวจะไปกันแล้ว
Upp upp
จะไปกันซื้อของ
เราไปซื้อของแล้วค่ะ โอเค ถึงแล้ว ใกล้ๆอ่ะ แต่เดินอย่างเงี้ยดูไกลมากเลย เดินถึง4 นาทีเลยทีเดียว <laughs> 4 นาทีกว่าจะถึงรถ
สอง
โอ้ my gosh
อ่าโอเคขึ้นข้างนี้
อ่ะเดี๋ยวมาอุ้มน้อง โอเค bye bye